เดี๋ยวจะเอาผึ้งแทงนี่นะครับ5 รัง มาถึงรังแล้วเดี๋ยวลมรังใหญ่นี่ก่อนนะครับ โอเคครับผม โอ้ ขาวจั๊วะนะครับรังนี้ โอเคตัดก่อนนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้ว5 รัง2 รังใหญ่ กับอีก1 รังเล็ก นี่ น้ำนะ เดี๋ยวค่อยไปปล่อยหยดเอาแบบนี้นะครับ เพราะเป็นผึ้ง สอยแทง ปิดไปแล้วนุ่งงามมากข้างใน ลุงกำลัง ปาดไข่ลงนะครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ
ก็พรานตุนกำลังขึ้นปาดแล้วนะครับยังไม่เห็น พรานตุนขึ้นนะครับ หัวน้ำสวยๆนะครับ กำลังจะตัดหัวน้ำแล้วนะฮะ ผึ้งสูงมากนะครับโอ้โหดูนะครับความสูงของต้นไม้นะครับมาจากศาลา สูงประมาณ10 กว่าเมตรนะครับ ตัดหัวน้ำนะครับ ได้มาเอาผึ้งนะครับผึ้งกันนะครับตอนนี้เอาเย็นหน่อยนะครับ ใกล้จะ1 ทุ่มแล้วนะ
ครับเรียบร้อยแล้วรังเมื่อเย็น ครับก็5 รังก่อนหน้านี้ก็ส่งไปแล้วนะครับผม อันนี้กลับมาแล้วมาเจอเลย แวะเก็บนะครับ รีบๆหน่อยมันจะค่ำแล้วอ่ะเลยไม่ได้ถ่าย สวยงามมากดูจากรังกับหัวน้ำก็รู้นะครับ ไม่ได้ถ่ายช็อตข้างบนมานะกะเก็บแป๊บเดียวนะครับ นี่ โอ้น้ำงามไข่งามนะอันนี้แบ่งเขาไปแล้วนะเนี่ย ขนาดรังแค่นี้นะโอ้ยถ้ารังใหญ่เต็มนี้นะสุดยอดโอเคครับเรียบร้อยครับผม